ก็ผ่านมาเป็นวันบ้างเป็นไงคะกำลังใจ
ครับก็ วันนี้ก็เป็น งานสวดพระอภิธรรมคุณแม่ครับคืนที่7นะครับผ่านมา7วันแล้วก็ความจริงแล้วก่อนอื่นที่อยากจะแบบพูดเลยนะครับก็เลยอยาก จะขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาที่งานแบบขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่า มันก็เป็น ความจริงอยากจะบอกว่าผมอาจจะไปบอกแม่ทุกวันว่าแบบโอ้โหแม่คนมา ส่งแม่เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราดีใจแทนแม่มากๆเลยอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆจริงๆครับที่มาส่งคุณแม่คือไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ทุกท่านด้วยนะครับที่แบบ ไม่ได้มาเป็นแค่สื่อมวลชนแต่ว่ามาช่วยงานด้วยอยู่กับเราทุกคืนเลยจนจบงานครับขอบคุณมากๆเลย
ครับแล้วก็จริงๆอ่ะผม ขอบคุณไปถึง หลายๆคนที่เขาอาจจะไม่ได้มาอะไรเงี้ยครับในโซเชียลเนาะเวลาพวกผมไปอ่านข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
หลายๆคนเขาก็เป็นกำลังใจให้พวกผมนะแล้วก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรา
อยากจะบอกว่าพวกเราได้อาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านมากนะครับแต่ก็มีคนส่งมาให้เยอะแล้วก็ได้อ่านบ้างครับก็เห็นคนคอมเมนต์เยอะมากๆเลย เห็นถึงความรักที่มีให้กับแม่ครับแล้วก็วันใหม่ด้วยนะครับเป็นห่วงวันใหม่กันค่อนข้างเยอะมากอันนี้พวกเราแบบรู้สึกขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ
งาน คอยของเราบ้าง
ได้ก็ความจริงหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบ เหมือนกับหลายๆคนอาจจะตกใจเพราะว่า เหมือนไม่มีใครเคยทราบมาก่อนเลยว่าคุณแม่ไม่สบายแต่ว่าความจริงแล้วว่าแม่ไม่สบายมาก็6 ปีแล้วนะครับผมก็ ด้วยอาการของโรคมะเร็งนะครับผมก็เป็นมะเร็งที่ไตนะครับเสร็จแล้วก็ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าก็มีช่วงของเฟสที่ว่าโรคในการ ควบคุมไม่อยู่ได้กับมีช่วงที่เริ่มลุกลามบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทั้งหมดที่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็6 ปี แต่ว่า ช่วงสุดท้ายของคุณแม่นะครับผมก็ท่านก็ มีบุญนะครับคุณแม่ก็แบบจากไปอย่างสงบนะครับผมไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานครับ
อะไร
ได้คุยอะไร
อ๋อจริงๆ เอาจริงๆอ่ะมันแอบปุบปับนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้มีการคุยเป็นแบบกิจจลักษณะเท่าไหร่แต่ว่าช่วงท้ายๆก็อาจจะมีได้คุยกันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับว่า อะไรยังไงแบบเขาจะฝากอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการคุยกันผ่านๆไม่ได้เรียกกันมานั่งคุยอะไรเงี้ยจะได้คุยกันคนละทีซะมากกว่าเช่นหมายถึงว่าบอยคุยของเขาผมมาคุยของผมเวลานั่งอยู่ด้วยกันจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่ได้มีการคุยกันแบบเรียกมาพร้อมหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้มี
เรื่องนี้มันแอบพูดยากนิดนึงครับคือหมายถึงว่าคือที่พัดบอกปุบปับเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าปุบปับขนาดนั้นหรอกแต่คือหมายถึงว่า ช่วงที่คุณแม่ ช่วงสุดท้ายช่วงท้ายๆของคุณแม่เนี่ยคุณแม่มาอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมด3 เดือน นะครับทีนี้คือถามว่า มันยากตรงนี้ครับคือก่อนหน้านี้คือมันก็มีเรียกว่าอะไรครับมีทรายมีสัญญาณที่ไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหมอหรือว่าอาการหรือว่าตัวอาการเองก็ดีที่ มันคล้ายๆจะบ่งชี้ว่าคุณแม่จะมีเวลาเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เราอ่ะ อาจจะด้วยแบบเราก็ไม่ได้อยากจะมานั่งถามแม่ว่าแบบเรามาสั่งลากันนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ใจนึงก็รู้ แต่อีกใจนึงเราก็อยากให้เขาอ่ะอยู่ไปนานๆอยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบ มานั่งสั่งลากันเป็นกิจจลักษณะที่พัดบอกนะครับแต่ว่า อย่างถ้าตัวผมเองเนี่ย คือผมเองก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับแม่แบบ แต่ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะเช่น ก่อนที่แม่จะเข้าโรงพยาบาลช่วง3 ปีสุดท้ายเนี่ยก็นั่งกันโต๊ะกินข้าวก็คุยกันครับแบบ คุยกันเหมือนแม่ลูกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนจริงๆแม่เขาก็สู้นะแต่ว่าถามว่าท่านก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางได้ไหมท่านก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางได้อย่างเช่นแม่เขาก็จะเคยจะพูดว่าแบบ ถ้าเป็นแต่ก่อนแม่ก็คงแบบ มีห่วงมากกว่านี้แต่ว่าแบบ ตอนนี้เขาก็เห็นว่า เนี่ย3 คนน่ะก็ ดูแลตัวเองได้ดูแลวันใหม่ได้ถามว่าเขาหมดห่วงไหมเนี่ย เขาก็หมดห่วงแล้วครับแต่ว่า เขาจะมีสิ่งที่แบบเสียดายแค่ว่าแบบเขาเสียดายว่าไม่ได้ใช้เวลากับพวกเราให้ได้ มากกว่านี้แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะการพูดพวกนี้ครับอะไรที่แบบ เป็นแบบ ไม่ได้เป็นกิจลักษณะ ใช่คือเราอย่างที่ผมบอกเนาะไม่อยากมาแบบ พูดอะไรเป็นกิจลักษณะมันจะกลายเป็นว่าแบบรู้สึกว่า
เหมือน แบบกำลังจะบอกลากัน
ไม่อยาก ให้ เขาเสียกำลังใจด้วยเพราะเราก็ให้กำลังใจเขาตลอดว่าแบบสู้นะแม่ ถ้าแม่สู้อ่ะ พวกบอยอ่ะ สู้แบบ ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงถ้าแม่สู้อ่ะพวกบอยสู้อะไร
ถามถึงน้องใหม่ ตอนนี้สภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้างหลายคนเป็นห่วงน้องมาก
อ๋อจริงๆสำหรับวันใหม่อะก็ จริงๆวันใหม่เนี่ย เขาก็ พอจะรับรู้นะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกผมก็คิดว่า เราอยากให้น้อง ไม่อยากให้วันหนึ่งที่แบบมันเกิดเหตุปุบปับแล้วน้องตกใจอะไรเงี้ยครับเราก็เลย พยายามจะอธิบายกับเขาให้เขาเข้าใจถึงสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็
แต่เราอาจจะไม่ได้แจ้งตรงๆไปถึงไม่ได้บอกน้องตรงๆ
ใช่ๆเราไม่ได้พูดให้แบบชัดเจนนะอะไรเงี้ยแต่แค่ว่าเราก็พยายามจะบอกอ้อมๆให้เขาเข้าใจที่สุดแหละเพราะว่า
สถานการณ์
ครับผมแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอะครับเขาก็ เขาฟังแหละเขาก็เข้าใจแต่ว่าภาพเรากับภาพเขามันไม่เหมือนกันสำหรับเด็กนะครับ
ใช่
น้อยเราน้อยเขาอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน
ใช่
เนี่ยครับก็
คือทุกคนเห็นวันใหม่บอกว่า เออจริงๆวันใหม่เขาโตไวแต่ว่าจริงเขายังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่าง คือหมายถึงว่าตัวเขาโตแต่ข้างในอ่ะเขายังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าถ้าลง detail เล็กๆอ่ะเราก็มีการบอกน้องคือน้องเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมแบบไปกลับโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆเพราะแม่ปกติน้องนอนกับแม่ใช่ไหมทีเนี้ยเขาเห็นอยู่แล้วแหละ แต่เขาก็จะรู้แค่ว่าแม่ไม่สบายแต่ว่าดีกรีแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่เคยทราบเพราะว่าเขาเป็นเด็กอ่ะเราก็ไม่อยากไปบอกเขาแต่ว่าอย่างที่พัดบอกอ่ะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่า วันหนึ่งแบบเกิดปุบปับขึ้นมาเขามาตกใจทีเดียว
ใช่
เขาจะรับไม่ไหว เราก็เคยมีการแบบค่อยๆบอกเขาอย่างเช่น เนี่ยตอนที่แม่เริ่มเข้าโรงพยาบาลเมื่อ3 เดือนที่แล้วเราก็มานั่งบอกเขาแล้วว่าวันใหม่ตอนนี้คุณแม่เขาว่าแบบ ไม่ค่อยสบายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าตอนเนี้ยแบบอย่าดื้อคุณแม่นะคุณแม่เขาไม่สบายเยอะแล้วแบบ เราก็ไม่พวกเฮียความจริงไม่อยากมาบอกอย่างนี้หรอกแต่ว่าก็อยากให้วันใหม่ แบบถ้ามีอะไรอยากจะบอกแม่ก็บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหมือนเวลาคุณแม่เขาไม่ได้เหลือเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีพูดไปอย่างนี้เพราะว่าคืออยากให้เขารู้ หินแต่หิน ใช่ครับจนความจริงแล้วอ่ะอยากจะบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดช่วงที่ เราสามคน แต่ว่าสามคนหมายถึงว่าบอยน้องพัดเนี่ย เรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตไปแล้วกัน หลายๆครั้งที่เราต้องมานั่งตัดสินใจกันแบบนั่งคุยกันว่าเราจะแบบ
ไปทางไหนกันต่อ
แบบ ช่วยแม่ไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คุยกันว่าเราจะหาทางที่ดีที่สุดให้แม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีช่วงท้ายๆที่มันเป็นสัญญาณ มากๆแล้วว่าแม่จะมีเวลาอีกไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกวันใหม่อีกว่าที่เคยบอกวันใหม่ มันเหลือน้อยจริงๆแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอะถามว่าเขาอะเสียใจไหมเขาเสียใจนะเขาร้องไห้นะแต่ว่า พอวันที่มันเกิดจริงๆอะ เขาก็รับไม่ได้อยู่ดี เขาอะเข้าใจว่าที่เราพูดว่าอีกไม่นานเขาก็ยังคิดว่าอีกหลายเดือนอย่างเงี้ยด้วยความเป็นเด็กอะไร
แต่ตอนนี้คือมองยิ้ม
ใช่คือความจริงแล้วอย่างที่พี่ๆทุกคนเห็นวันใหม่วันแรกอ่ะเขาจะเหมือนกับร้องไห้ ก็เยอะแหละ
ผมว่า เขา
ผม
ตกใจ
ใช่ใช่
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าโอเคเขาอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้น
อืม
แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์จริงอะครับมันมากกว่า มันมากความรู้สึกมันมากกว่านั้นละกัน
ใช่ใช่
เขาก็เลยอาจจะแบบควบคุมไม่ได้บวกกับหลายๆคนก็ด้วยความที่เป็นห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีพอ
พอเข้ามาโอ๋
ใช่
ใช่เขาก็ยิ่ง
มันก็จะกลายเป็นแบบ
ใช่
ไปเรียกความรู้สึกเดิมขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับ
ความจริงผมถามเขาว่าแบบ ผมถามเขานะผมถามเขาว่าแบบหลังจากผ่านมาแล้วหลายๆวันเนี่ยว่าแบบวันนั้นทำไมร้องไห้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ไม่เคยเจอความเสียใจแบบนี้ เขาพูดคำนี้เขาบอกว่าแบบ เขาพูดกับผมคำนี้มันก็อิมแพคผมนะเขาพูดแบบ เออทำไมมันเสียใจขนาดนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ แข็งเข้มแข็งเยอะครับขอบคุณความจริงผมมาต้องขอบคุณแขกทุกคนที่มางานที่นักข่าวด้วยที่แบบ
เป็นห่วงความรู้สึกน้องด้วย
อยู่เป็นห่วงความรู้สึกวันใหม่แล้วก็เหมือนเพื่อนเล่นวันใหม่ให้กำลังใจวันใหม่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาก็เข้มแข็งมากอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้าเขายังเมื่อคืนกับเมื่อเช้าเขายังมาพูดเล่นอยู่เลยว่าแบบอะไรนะ
เรื่อง
เรื่องว่าแบบวันแรกแบบทำไมนะ
อ๋อว่าวันแรกแบบเหมือนแบบตั้งตัวไม่ทันบอกว่าภาพออกไปกลายเป็นแบบว่าร้องไห้โฮ
เออใช่เขายังมาพูดทำนองว่าแบบ พลาดแล้วพลาดแล้วอะไรประมาณเนี้ย เออ พลาดก็แบบว่ามีภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะเป็นแบบนี้หมายถึงว่า เราเห็นหลายๆคนแบบในคอมเมนต์หรืออะไรทุกคนจะพูดว่าใจหายหรือแม้กระทั่ง ทุกวันนี้ผมเดินไปข้างนอกบางทีเดินเจอคนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเดินเข้ามา
อืม
แสดงความเสียใจกับเราแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาตกใจมากเขาร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า
ใช่ใช่
แม่เราอะ มีผลต่อคนแบบ จำนวนมากแล้วก็ ดีใจแล้วก็ จริงๆก็ ภูมิใจที่ แม่มีคนรักเยอะครับ
ใช่ใช่มีคนแม่มีคนรักเยอะจริงๆแบบ อาจจะเป็นเพราะว่า ทุกๆคนได้เคยดูแม่เลี้ยงวันใหม่ผ่านออนไลน์ด้วยเนาะตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนแม่ของตัวเองด้วยอ่ะ อย่างที่พัดพูดเลยแบบผมมาพูดกันเองก็แบบดีใจมากๆที่แบบเห็นแม่คนรักแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมใช้คำว่าแทบทุกคนเลยที่แบบ พอรู้ข่าวแม่ที่แบบรู้จักอ่ะโทรมาทุกคนแบบ ร้องไห้แบบ ร้องไห้มากๆเลยอ่ะจนเรารู้สึกว่าแบบเขาเสียใจกับการ จากไปของแม่มากเลยแล้วก็ ทุกคนรักแม่มากๆไม่ใช่แค่คนที่มางานแต่หมายถึงผมหมายถึงในโลกโซเชียลด้วยนะหมายถึงว่าแบบทุกคนเลยความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดทุกคนเห็นนะวันแรกอ่ะเก้าอี้เราไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าคนจะมาเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันหลังๆเราก็ต้องแบบไปเราก็ไปเช่าเก้าอี้มาเพิ่มเพราะว่าเห็นว่าคนมาเยอะมากๆก็ขอบคุณมากๆจริงๆแบบ ขอบคุณแทนแม่นะครับผมเชื่อว่าแม่อาจจะต้องแบบ ดีใจมากๆผมบอกแม่ทุกวันว่าแม่คนมาเยอะมากเลยอย่างเงี้ยดีใจของแม่มาก
ยังไงบ้างเราได้
ครับก็พรุ่งนี้ก็จะมี
วันฌาปนกิจ
วันฌาปนกิจคุณแม่นะครับก็ความจริงแล้วผมจะ เคลื่อน คุณแม่นะครับจากศาลาไปที่เมรุต่อนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุนี่แหละครับก็ พัก เริ่มเคลื่อนประมาณ 11:30 น.นะครับถ้าใครที่สะดวกมา จะมาร่วมงานก็ไปพบกันได้ที่เมรุ2ได้เลยนะครับตอนประมาณ
เที่ยงครับ
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งได้พิธีการจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็ ส่วนเรื่องของการลอยอังคารก็ เราจะไปลอยกันก็คือวันถัดไปวันอาทิตย์นะครับ จริงๆผมก็เรื่องนี้ก็บอกได้ผมไม่ติดคือผมจะพา คุณแม่ไป ลอย ที่พัทยา ไปลอย
เป็นที่เดียวกับคุณพ่อครับผม
ให้ท่านมาอยู่ไปก่อน
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณแม่ไหมคะเป็นแบบ
อ๋อ
หนักเลยนะถ้าพูดแล้วจะหนักเลยนะ
เอาเท่าที่พูดได้ก็ได้
จริงๆก็แค่อยากจะบอกแม่ครับว่าไม่ต้องห่วง
อืม
เพราะว่า สิ่งที่ แม่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ทำทุกอย่างไว้ให้พวกผมเพราะว่าเขากลัวว่า ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่ พวกผมจะลำบาก เขาถึงพยายามทำ ทุกอย่างทำสตูทำอะไรของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอ่ะโอเคพวกผมก็ ขอบคุณในสิ่งที่แม่ทำให้มากๆเลย แต่นะตั้งแต่ที่ มันเกิดช่วงที่คุณแม่ป่วยช่วงหลังๆอะไรเงี้ยครับ ผมว่าสิ่งที่แม่สร้างไว้ให้ผมจริงๆก็คือพี่น้อง ที่พวกเราอ่ะ โอเคพวกผมอ่ะจริงๆก็ อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะหรอกในเรื่อง ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราก็เป็นบ้านผู้ชายเนาะก็มันก็จะไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันเยอะแต่พอมาเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเหมือนแบบต้องมารวมตัวกันเพื่อตัดสินใจมันก็ทำให้ เราได้คุยกันเยอะขึ้น บางอย่างในเรื่องที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูดเราก็กล้าพูดมากขึ้น อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็เป็น สิ่งที่ดีที่ทำให้เรารู้ว่า ณวันที่แม่ไม่อยู่อ่ะ เรายังมีพี่น้องที่เรายังอยู่กับเราอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ดีที่สุดเลย ที่แม่ทิ้งไว้ให้
ความจริงแล้ว คือที่พัดบอกว่าไม่ได้สนิท คือพัดมีนิ่งหมายถึงว่าพวกเราคือความจริงถามว่าในบ้านสนิทไหมสนิทแต่แค่เป็นพี่น้องที่แบบพอเป็นผู้ชายด้วยกันจะไม่เล่าเรื่องส่วนตัว เอาง่ายๆเช่นอย่างที่พี่ทุกคนเคยรู้ว่าใครเริ่มจีบใครก็ไม่มาเล่ากันนะเอาอย่างเงี้ย แบบรู้จากข่าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ยังไปกินข้าวใช้เวลาอยู่ในบ้านกินข้าวโต๊ะเดียวกันคุยเล่นกันเรื่องบ้าบอมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความรักในครอบครัว ถ้าถามผมอ่ะ ผมก็มั่นใจว่าไม่แพ้บ้านใครคือ อันเนี้ย เป็นความ ผมกล้าพูดว่าเป็นความภูมิใจของแม่ นะครับคือ แม่ไม่เคยพูดกับพวกผมหรอกแต่ว่าแม่มักจะพูดกับ ญาติๆแล้วก็เพื่อนๆว่าเขาอะ ภูมิใจมากที่ลูกๆในบ้าน สามัคคีแล้วก็รักกัน นะครับ ก็ ถ้าถามว่าผมอยากพูดอะไรกับแม่นะครับ คือ ผมว่าสำหรับผมแล้วไม่ต้องพูดอะไรอะ แม่เขารู้หมดเลยว่าผมรู้สึกยังไงกับเขา เขารู้ว่า สำหรับผมอะ แม่ คือทุกอย่างของผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะบอกแม่เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะเคยบอกว่าเขาไม่เป็นห่วงแล้วเนี่ยผมว่าสุดท้ายด้วยความเป็นเขาอะ เขาก็มีความเป็นห่วงผมอยากจะบอกเขาว่า ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นซึ่งอันเนี้ยผมดีใจที่ผมเคยบอกเขาว่าไม่ต้องห่วง อะไรแล้วเพราะว่าผมจะดูแล น้องๆเอง ไม่ว่า วันหนึ่ง ต่างคนจะต่างไปมีครอบครัว ผมก็จะดูแลไม่ทิ้งกันแน่นอน ทั้งนอกพักแล้วก็วันไหน ครับ ก็เป็นอะไรที่ ผมว่าแม่เขาคงสบายใจในเรื่องนี้ได้ ส่วนถ้าแม่จะเป็นห่วงก็คงมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่สร้างบ้านสักที ใช่ใช่ใช่แต่ก็คืออย่างที่บอกอ่ะแม่เขาจัดการไว้ให้ทุกอย่างหมดแล้วอะครับคือ ที่เขาแบบเร่งสร้างสตูอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขาป่วยอ่ะผมอยากจะบอกพี่ๆทุกคนแบบผมอยากจะอวดแล้วกันถึงแม่ผมเนี่ยว่าที่พี่ๆทุกคนเห็นสตูที่แบบสตูที่ไปถ่ายงานกันขึ้นมา หนึ่งหลังสองหลังสามหลังเนี่ย แม่สร้างตอนแม่ไม่สบายทั้งหมดคือต่อให้เขาไม่สบายอ่ะเขาก็ไปปีนเก้าอี้ฉาบปูนแบบอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องบอกว่าแม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายอยู่ถ้าพูดคำนี้เขาก็จะ ไม่รู้นะเขาก็จะแบบหงุดหงิดผมบอกว่าไปเว้ยอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งจริงๆอ่ะ แม่เขายังทำอีกโปรเจกต์หนึ่งค้างไว้อยู่เลย
ใช่ใช่ใช่
เขายังบอก ผมเลยว่า แบบเหมือนทำนองว่า เสียดายทำไม่เสร็จ
ใช่ใช่ใช่ก็ยังมีโปรเจกต์หนึ่งที่แม่เขาทำค้างไว้ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องมาสานต่ออะไรอย่างเงี้ย นะครับผม ครับ ก็ถ้า สุดท้ายถ้าจะพูดอะไรถึงแม่ผมก็อยากจะบอกว่า ผมหน่องแล้วก็พัดแล้วก็วันใหม่ก็แบบ ภูมิใจมากๆภูมิใจที่ผมได้เกิดเป็นลูกแม่มากๆผมพูดแทนน้องๆได้เลยทั้งหน่องพัดแล้วก็วันใหม่
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เออ